สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเราช่องปั้นแก้วพาสนุกกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมากินแก้วมังกร ทุกคนเห็นว่า โกหกหรือเปล่า ว่าแก้วอ่ะมันเป็นแก้วจริง ๆ หรือเปล่า ไม่ใช่มันอยู่ข้างล่างนะคะเดี๋ยวเราจะจิ้ม ให้มันเป็นรูๆนะคะ ให้อากาศมัน ระบายออกนะคะ จากแก้วมังกรเนาะ อันนี้เป็นสีแดงนะเราชอบสีแดงงอแดงมาก มากินกัน เดี๋ยวให้ดูนะทุกคน เต็มปากเต็มคำทุกคน เต็มปากเต็มคำ ไปกินเนี่ย ยังไม่ได้กินเลยทุกคน นะ เต็มปากเต็มคำกันทุกคน ทุกคนอาจจะถามว่า ทำไมชอบถ่ายแต่มุมนี้ เพราะอันนี้ก็คือโต๊ะเราเรานั่งโต๊ะอยู่เนาะ ก็เห็นแม่ด้วยนะทุกคน ที่เรานั่งโต๊ะอยู่นะทุกคน มันก็เลยถ่ายติดมุมนี้นะคะ แบบนี้เอง
หลบดิ
แบบนี้
หลบดิ หลบดิเช็ด
เดี๋ยวให้ดู ใกล้ๆนะคะ แพ้ โคตรอร่อยทุกคน หมดแล้วอะ หมดเลือดนะมา แม่ หมดแล้ว เอาอีก ไป เร็วสิ แม่สิ เราก็ อยู่กับ สภาพแบบนี้ อ้วนแม่ นะคะ นี่นี่นี่นั่นนั่นนะแม่ปอกเก่งมากมานะคะอุ้ย ลูกใหญ่มากทุกคนโอ้ย คือเราต้องเจาะรูเหมือนเดิมนะทุกคน อันนี้ต้องเจาะรูใหญ่นะทุกคนคือแบบ ลูกมันใหญ่มากทุกคนอ่ะ คือแบบไม่รู้จะพูดยังไงแล้วลูกมันใหญ่มาก มากนะคะ ใครกลัวรูบ้างยกมือขึ้น กลัวรูนะคะแล้วก็จะเจาะรูทำไม กลัวรูไม่กล้ากิน มันกระเด็นใส่หน้าเลยทุกคน ดูสิมันใหญ่เกินมันกระเด็นใส่หน้า โห มันกระเด็นใส่หน้าทุกคน เหมือนเด็กน้อยกินเลย พ่อหน้าไม่ก็เลอะมากไหม
แล้วหนูมา
พ่อหน้าไม่ก็เลอะไหม
แล้วถุง อุ้ย นี่ก็มี เลอะหลายจุดเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพ่อมาคุยให้หน่อยคลิปอย่าว่าง
อะไรอ๋อโอเคที่ภาพว่างใช่ไหมตอนนี้ครับปั้นแก้วเนี่ยนะเขากำลังไปไหนไปเช็ดหน้าที่กินเลอะเมื่อกี้
คลิปห้ามว่าง
แต่พ่อไม่ได้ใส่เสื้อก็เลยไม่เข้ากล้องนะ เออเอาเป็นมือแทนแล้วกันเนี่ย ฮะ เดี๋ยวปั้นแก้วเขาจะเช็ดหน้าเสร็จแล้วเขาก็จะมาแล้วก็จะมาโชว์ร้องเพลงอีกหนึ่งเพลงวันนี้ สะอาดแล้วสวยเหมือนเดิมแล้วโอ้โหดู เป็น
ลูกมันใหญ่ไงมันก็เลยแบบ
เมื่อกี้ก็ไม่ได้เอาช้อนไหม เอาช้อนมา
มา อร่อยมากทุกคน ฉ่ำฉ่ำฉ่ำนะ อร่อย ปั้นแก้วพาสนุกพาสนุกยังไง เดี๋ยว พาสนุกตรงไหน พาสนุกตรงไหนอ่ะ อุ้ย
อืม อืม
อุ้ย
อืมอืม
ดีนะตกใส่กระดาษ
เปิดกระดาษ
ผมไม่ก็เอากระดาษรองไว้
กระดาษมาลองพอดี
เพราะว่าไม่แก้กลัวมันหกไง มาให้ดูมา นู่น คลิปนี้ก็เป็นคลิปกินนะคะ อร่อยมาก สุดยอดเลย อร่อยมาก ฝนตกอีกแล้ว คืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหนไหน ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้งใจ เท่านั้น เท่านั้นที่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตก ไหม มาดีไหมเธอกลัวฟ้าร้อง ด้วยค่ะทุกคน วันนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมไปติดตามช่องปั้นแก้วพาสนุกด้วยนะ สวัสดีค่ะ